ครับก็ทักทายกันอีกครั้งเนาะวันนี้ก็ พอดีครับเสร็จงานเสร็จงาน ก็เลย จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกันครับ รถคันนี้เป็นรถ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ที หนึ่ง เนาะกองใหญ่ครับ เนาะฟอร์ด เจ็ดเจ็ด ที หนึ่ง กองใหญ่ เนาะ ใส่เพลาหน้า ZF เนาะ ZF เล็ก เนาะก็ เป็นรถหลานชายครับ เนาะเขาก็เอามาให้แก้งาน ครับกระบอกชักข้าง กระบอกชักข้าง เนาะ รั่ว ซึมหนัก แก้ไม่หาย ก็จริงๆ คือช่วงนั้นเขาจะเอามาผมทำผมก็ยุ่งอยู่เนาะรุ่นใบสีแตกเนี่ยก็ไปทำมาสรุปแล้วใช้ไม่ได้ครับรั่วเติมน้ำมันไม่ไหว ครับก็จะถ่ายให้ดูว่า เนาะพอชักข้างพอจะฟัดกับ เนาะโรเตอร์ได้ไหมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูเนาะ เนาะว่าแล้วเดี๋ยวก็ติดเครื่องเลย ครับเนาะระบบพวงมาลัยรถเนี่ย ถ้ามันเป็นระบบ power เนาะคือระบบน้ำมันระบบปั๊มเนี่ย ถ้าระบบมันสมบูรณ์ครับ มันเบาเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระบอกชักข้าง power หรือว่าโรเตอร์เนาะแต่นี้ก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคน ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะครับนี่ครับรถคันนี้เป็นเพลา เนาะเป็นเพลา ติดเพลาหน้า ZF ครับเนาะเพลาหน้า ZF ดูเป็นไงครับ เพลาเกียร์ฝาก ตอนนี้ตัวเจ้าของรถก็เป็นตาแล้วน่าจะเป็นชวดก็ไม่น่าจะรูดเนาะ นะครับ ใหญ่กว่า เพลาด้วยหมูเยอะ ครับ รถคันนี้เป็นรถเจ็ดเจ็ดครับนี่ก็เป็นตัวที่สองครับรองจากคันของผมที่ผมเจาะให้เนาะเจาะใส่กระบอกช่วยยกให้ ครับรถคันนี้เป็นรถสี่สูบเนาะปลูกอ้อยปีน่าจะมากกว่าไอ้พวกรถหกสูบ ที่คุยกันวอวอว่าประเภทรถสี่สูบเขาไม่จ้างเขาจ้างรถหกสูบเนาะ เนี่ยปลูกปลูกทั้งปีครับเนาะมีคนจ้าง ก็มีอยู่สองคันพี่น้อง เนาะ ขนาดคนมีรถร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแรงม้ายังจ้างไปปลูกคิดแค่นี้เนี่ย เนาะครับเนี่ยเป็นเป็นตัวที่สองครับที่ผมเจาะ เนาะเป็นใบมีดของแสงกึง ครับเพลาหน้าเนาะ เป็นเพลาหน้า ZF เป็นไงครับ เพลาเล็ก เพลาประเภทว่าที่คนมองข้ามกากบาทก็มีตัวเดียวครับเนี่ย เนาะกากบาทจะมีตัวเดียวแห้งแก่ง ผมก็ไม่เห็นมันพัง เนาะเขาก็ใช้ของเขาเนี่ย เนาะทำไร่ไถทุกอย่างครับรับจ้างมั่งของเจ้าของทำทำทั้งปีมีใครจ้างไปหมด เนาะใบมีด ครับใบ ใบมีดหน้านี่ไม่เคยปลดครับ เนาะก็มีกูรูบางท่านบอกใส่ใบมีดไถไร่พังหมด เนาะเพลาหน้าพังหมดครับ ชุดบ้านผมนี่ไม่มีใครถอดสักคนครับ ใส่ใบมีดไถไร่กันทั้งนั้นเพราะอย่างรถสองเพลาก็ได้เวทเนาะได้ได้ได้เป็นเวทแล้ว นะครับแกงบ้านผมไม่มีใครถอด นะครับเป็นรถเจ็ดเจ็ดทีหนึ่ง กองใหญ่ เนาะคนเราบางที เนาะแล้วแต่รสนิยมครับมีตังค์มากก็ซื้อกันไปไม่เป็นไรแต่สำหรับชุดบ้านผมนี่ถือว่าใช้ประโยชน์ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมหล่อแหล่ เนาะดูเนี่ยทีหนึ่ง เนาะ ซี เจ็ด เอ็น เอ็น หกศูนย์หนึ่งห้า วี เนาะน่าจะแปลว่า Victory V เนี่ย ชัยชนะ ครับเห็นไหมครับ ซี เจ็ด เนาะ ผมก็เห็นไถ ระเบิดระเบ้อเข้าชิบหายวายร้าย เนาะ มันอยู่ที่คนครับ ครับก็ถ่ายให้ดูครับเนี่ย ครับรถไถฟอร์ดมันใส่ได้ทั้งนั้นครับบางทีคนเราอย่าไปวิตกจริตมาก เนาะบางคนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่นี่ที่เขาใส่กระบอกช่วยยกนี่ปั๊มห้าพันนะครับเนี่ยปั๊มยังไม่ได้ใส่เป็นของหกพันหก เนาะก็เห็นเขาก็ช่วยเขาไม่เห็นเขาบ่นว่ามันขึ้นช้าขึ้นเร็วไงผมก็เห็นไถกัน ครับรถหลานชายครับอยู่ข้างบ้านเนี่ยห่างกันสี่ห้าร้อยเมตร นะครับดุมล้อหน้าเห็นไหมครับมีเยิ้มไหมครับ เนาะ กากบาทตัวเดียวอะกากบาทตรงเลี้ยวนะเนาะถ้าปกติที่รุ่นเขานิยมมันจะมีสองตัว เนาะเขาก็บอกว่าซื้อแบบประหยัดเงินครับทุนน้อยก็ ใช้ก็เห็นไถ ลืมลำนะครับก็บอก ยกระเบิดระเบ้อเนาะปลูก ทำงานทั้งปีครับรถคันนี้ นี่ครับดูกระแตะครับฉีด ใส่ถังฉีดยา เนาะคนเรามีอะไรก็ใช้อันนั้นครับ เนาะมันอยู่ที่กึ๋น ใส่เวท ครับก็รีวิวให้ดูกันว่าครับวันนี้ก็แก้งานครับก็บอก สำเร็จไปแล้วเนาะ กระบอกชักข้าง เบา เบาพอกับโรเตอร์ครับเพราะผมก็ขับโรเตอร์อยู่เนาะก็รู้ว่ามัน มันหนักมันเบายังไงก็ นี่ครับ ดูเกียร์ฝาก ลูกมันก็เท่าประมาณถังน้ำมันสิบแปดลิตรอะ เนาะ ทำมันเหลือล่ำเหลือเกิน จะทำเล็กๆสักน้อยกว่าหน่อยแล้วโบ้แจ๋วเลยนะครับ เจ็ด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 ครับ ครับ ก็สรุปแล้วก็นะครับอยู่ที่คนใช้ครับรถกองใหญ่ เนาะใส่ใส่เปลี่ยนมาหน้าแปลนมาเป็นกองเล็ก ครับเครื่องรุ่นนี้เหนียวครับเหนียวนึบครับของพ่อเขาคันหนึ่งครับที่ว่าน้องชายเขาใช้อยู่ที่คันที่ผมพูดนะ นะครับมาซื้อรถชาวบ้านมาเข็นอ้อยกันตั้งแต่ยุคเข็นอ้อยเข้าโรงงานยุคแรกทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ เป็นปู่เป็นชวดแล้วอะ เนาะเป็นชวดไปแล้ว ก็ใช้มายันรุ่นลูกเนาะก็ยังใช้อยู่ครับใส่เพลาหน้าชิวเดอร์เหมือนกันซื้อเพลาหน้ามาพร้อมกัน เนาะก็ลูกก็เอาไปใช้ครับพ่อเขาก็ปลดระวางก็ไม่ปลดจริงแต่ก็ยัง เห็นไหมครับ ของอะไรมันอยู่ที่การดูแลครับแห้งแก่งนะครับน้ำมันนี่น้ำมัน น้ำมันใน กระบอกกระบอกชักข้างครับเนาะที่มันรั่วเนี่ย เนี่ยจริงๆไม่เปื้อนงี้แล้ว รั่ว ครับดูเห็นไหมครับเผา แห้ง ไม่มีเยิ้ม นี่ครับ กากบาทมีอยู่ตัวเดียวพอประหยัดเนาะไม่เปลืองตังค์ด้วย เห็นไหมครับแห้งแก่งผมไม่เห็นมันเยิ้ม บางคนละโนนนั้นโนนนี้เรื่องมากไอ้พวกปัญหาเยอะ รสนิยมสูงอะ บอก ครับเอามาแปลงครับทำหนูจับ มันหลบ ถังน้ำมันเว้าด้วยนะ ครับแต่คันนี้ใส่ยางยางสิบเอ็ด จุดสองเนาะธรรมดาจะเป็น สิบสองจุดสี่ ครับมันสามัคคีกันพอดีไม่รู้มันผิดพลาดตรงไหน ใส่ สิบเอ็ดจุดสอง ครับให้ดูกัน ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ